มีใครอยากทำงานจากที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศแบบโมบ้างคะขอเสียงหน่อยค่ะ โมคือเจ้าของบริษัทที่เคยผ่านการทำทั้งจ้างฟรีแลนซ์ทำโฮมออฟฟิศทำออฟฟิศอยู่ในตึกสูง 34 ชั้น เป็นสำนักงานใหญ่เลยจนปัจจุบันก็เลือกปรับองค์กรให้มาเป็นแบบ hybrid work แทนนะคะ ถ้าอธิบายแบบง่ายๆ hybrid working ก็คือรูปแบบการทำงานที่พนักงานสามารถเลือกทำงานจากที่ไหนก็ได้เป็น remote working นะคะ เพื่อให้อิสระกับพนักงานได้มีทางเลือกในการทำงานมากขึ้น แล้วก็เกิด productivity ที่สูงที่สุด โมขอ sharing เลยนะว่า ตั้งแต่ปรับการทำงานให้ทีม marketing กับทีม content มาเป็นแบบ hybrid working นะคะ โมรู้สึกว่าเราและทีมเนี่ยสามารถ manage ได้ดีขึ้นมาก ทีมฝึกความรับผิดชอบ แล้วเอาจริงๆ โมรู้สึกว่าโมได้งานที่ดีกว่าเดิมจากทุกคนอะอาจจะเพราะว่าทุกคนได้มีโอกาสสร้างบรรยากาศการทำงานด้วยตัวเองมั้ง ตั้งแต่เปลี่ยนการทำงานเป็นแบบเนี้ยโมรู้สึก happy มาก จริง ๆ วันนี้คิดถึงพี่โอเลยมาหา คือแกน่ารักมากอะดูดีโมกินข้าวยังเอาน้ำพริกมาให้ด้วย
มีบริการน้ำพริกด้วยนะคะ
สำหรับโมการดูแลตัวเองก็สำคัญพอๆกับการทำงานให้ดีเลยค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีพออะให้เราคิดงานเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะอู้ มันก็จะตื้อ มันก็จะตัน มันก็จะคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นก็พักเบรกด้วย แล้วก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้างนะคะ จะได้balance ความสุขแล้วก็การทำงานของเรา อย่าลืมว่าเราทำงานเพื่อมาใช้ชีวิต ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อทำงานเนาะ ไหนใครอยากทำงานแบบ hybrid working บ้างคะ หรือว่ามีคำถามอะไรอยากให้โมแชร์จากประสบการณ์ตรงถามมาได้เลยนะคะ คืออยากแชร์มากๆ